อ้าววันนี้ก็อยู่กับช่อง My Bank Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาวิ่งว่าวสองห้องเมตรเก้าสิบนะครับ วันนี้มีลมไม่ค่อยมีนะครับแค่นี้นึงผมปลิวไปแล้ว ก็ไปดูรับชมรับฟังเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ลาไปชมกันเลยครับ เล่นเอง ธนูไม่ค่อยลั่นนะครับ ธนูมามาบ้าบ้ากัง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 นะครับ ถ้าอยากได้ไม้ติดต่อเอ้ยถ้าอยากได้ว่าติดต่อกับช่อง My Bank Channel นะครับ
เงิน
ไอ้บ้าวะ
ไอ้บ้า
เดี๋ยวเราก็จะมาปล่อยเชือกเลยนะฮะ
จับดีๆนะ
โอเคครับ ปล่อยครับปล่อยให้มันตกลงพื้นเลยนะฮะ ดูครับดู ไอ้พวกกูไปนี่ได้แล้วหนึ่งสาม ไปกันเลย ไปกันเลย เราก็จะปล่อยยาวๆเลยนะครับ โอ้วันนี้ลมมาแรงจริงครับ
ให้น้องไอซ์ปล่อยให้นะครับผม <laughs> สนใจ Facebook ก็ จะเอาไว้ใต้ล่างคลิปให้นะครับผม อย่างแอคเลยครับผม
โอ้ลมมา
เหี้ยสัตว์
ไอ้ ไอ้สัตว์ไม่รู้อ่ะเสืองูเดียว เราก็จะปล่อยยาวๆเลยนะฮะ มันตีนี่หว่าอีหลีวะลูกเชอรี่ดูนะแม่ง
ลั่นครับลั่น
ลั่นแม่ง
<laughs>
ตันตันเครื่องห่างโหลดไอ้เหี้ย
รถออกไหม
เสียงธนูก็จะไม่ค่อยสนุกปานไหนนะครับนี่มาแบงค์ทำเองก็ไม่ค่อยดังเท่าไหร่ครับ ช่วงนี้ผมก็จะไม่ค่อยได้มาเล่นกับมาแบงค์เท่าไหร่นะครับ หมูแดงกัดอีกเหี้ย หมูแดงหมูแดงกัด เอาแม่งเบิดก็เสือกไว้ก่อน ไอ้ทิมมี่ดิ
ทีมยัง
ทิมชื่อเฟซ
ฮะ
ทิมชื่อเฟซ
ยังก็
ทิมชื่อเฟซ
ทีมยัง
ทิมเฟซหล่ะไหม
ทีมยัง
ทิมชื่อเฟซหล่ะไหม
อยากทิ้งก็ทิ้งได้ครับ
เหี้ยแม่งแดงมันกัดมึงอะนะ
บรรยากาศยามเย็นนะครับผม
โอ้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมันหลังมันด้วย
เมตรเก้าสิบครับ โอ้โห ขึ้นดีนะครับผม มาตรฐาน ไม่ได้ทำเองครับ พี่เน็กทำครับ
ได้ ไปครับเราไม่ว่าตบกัน
<laughs>
โอ้ว่าทำไมดวงนี้อยู่ลมดีอะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมก็จะปล่อยเชือกโอ้ยก่อเชือกเลยนะฮะ
โอ้โหแสงแสง
ผมก็จะนั่งปล่อยชิวๆหมดก่อนเลยนะฮะ แอบผูกไว้วะเลย
ผูกไว้ด้วยนะ
ไปแม่งเลยเลย ดึงหัวมันก็เต็ง ไอ้เด็กบ้าเลย
ก็เล่นดวงนี้ดวงเดียวปีหน้าก็เสร็จทุ่งปูนหมดอ่ะ อ่า
ดวงนี้เป็นดวงถ่ายเลยเนาะ
เออ
ไว้ก่อนดิ บ่ค่อยอยู่เลยบ่มาบ้านครับ
ฮะ อืม
ไปแม่ ไป เตะแบงค์เลย
เตะ ปิดช่องดิปิดช่องดิ
ก็เพียงแค่นี้ครับ ก็ฝากกดติดตามช่อง My Bank Channel หน่อยนะครับ ไป